สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ดร.แต๋วก็มาทบทวนความรู้ความจำความฝันอันเก่าๆนะคะ เพราะว่าอันเก่าๆเนี่ยมันสอนเรานะคะ มันสอนเราแล้วก็ทำให้เราจดจำแล้วก็เราก็ได้ เวลาหวยออกนะ เราก็ได้ความรู้ได้ความรู้เสร็จแล้วเราก็ได้ตังค์ด้วยอ่าเราพอเรามีความรู้เราก็มีตังค์เขาเรียกว่าความรู้คู่ความรวยไง ดร.แต๋วก็ไอตอนที่งวดวันที่สองพฤษภาเนาะหวยที่แปลความฝันไว้ว่ามันจะต้องมีเลขสิบเจ็ดนะ แล้วก็มันจะต้องมีเลขสองสี่หกสองหกสองอะไรเนี่ยนะอ่าประมาณเนี้ยดร.แต๋วก็แปลความไว้เมื่อวันที่สองพฤษภาเพราะว่าตอนนั้นจะเป็นช่วงเรื่องของ ก๊าซเรือนกระจกแต่แรกเราไม่รู้หรอกนะว่าอันนั้นอะมันคือก๊าซเรือนกระจกแต่พอเราทบทวนไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะเราก็อ๋อฉันรู้แล้วอันเนี้ยมันคือก๊าซเรือนกระจกเพราะว่าบางคนก็ฝันว่าขับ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 รถไปนะขับรถไปนะอุ้ยแล้วรถไปพลิกคว่ำหงายท้องอ่าบางคนก็ฝันอย่างนี้ บางคนก็ฝันเกี่ยวกับเต่าเห็นเต่าหงายท้องเขาเห็นเต่าหงายท้องนะในฝันน่ะดร.แต๋วก็เลยเอาจับเต่าแบบปกติก่อนแล้วก็มาหงายท้องมันก็เหมือนกับรถที่หงายท้องไงอ่ะมันก็เหมือนรถหงายท้องแล้วบางคนก็ฝันที่เกี่ยวกับไปบ้านใหม่บ้านเก่าอย่างนี้นะอ่าเราก็เลยโอ้แล้วพอดีช่วงนั้นนะบริบทของเขาก็คือวันข้าราชการพลเรือนไง จะมีวันข้าราชการพลเรือนดร.แต๋วก็เลยอ๋อฉันก็รู้แล้วฉันก็แปลความว่าเอาเป็นก๊าซเรือนกระจกกันแล้วกันเนาะเพราะว่า กระจกเนี่ยกะก็คือเก้านะคะจกก็คือเจ็ดอ่าก็เป็นเก้าสิบเจ็ด เจ็ดสิบเก้าอย่างงี้นะคะอ่าเก้าสิบเจ็ด เจ็ดสิบเก้าอย่างเงี้ยเลขมันไม่ค่อยไปไหนไกลหรอกแล้วบางคนก็ฝันที่เกี่ยวกับโทรศัพท์อ่ะโทรคำหาโทรศัพท์หาไม่เจออย่างนั้นนะแบบแบบเนี้ยมันจะเป็นเกี่ยวกับพอฝันเกี่ยวกับโทรศัพท์มันก็ เขาจะหมายถึงให้ใช้คำศัพท์ให้ใช้คำศัพท์นะถ้าฝันเห็นโทรศัพท์โทรไม่ออกโทรไม่ติดโทรศัพท์หายอ่าบางคนก็จะเอาเลขโทรศัพท์ของตัวเองเนาะแล้วทีนี้ถ้าเลขมันตรงก็ดีนะแต่มันตรงก็ดีแต่มันไม่ตรงไงเพราะว่ามันจะเป็นเขาเขาให้ความหมายว่าเออเธอต้องไปใช้คำศัพท์เอานะอย่างนั้นนะเออบางคนก็บางคนตรงอ่ะก็ก็ใช้ได้บางคนตรงอ่ะก็ก็โชคดีของคนนั้นไปแต่จริงๆแล้วเขาให้หมายถึงอ่าให้ใช้คำศัพท์ให้ใช้คำศัพท์เนาะเพราะว่าถ้าถ้าคำว่าให้ใช้คำศัพท์เนี่ยมันสากลแต่ถ้าเธอไปใช้โทรศัพท์ของเธอคนเดียวเนี่ยมันไม่สากลไงแล้วถ้าของเธอมันไปตรงกับหวยมันก็ดีไงดีสำหรับเธอนะ <laughs> แต่จริงๆมันต้องไม่ใช่ไงจริงๆไม่ใช่เราต้องใช้คำที่มันสากลเนี่ยเนี่ยอย่าง อย่างเช่นเรื่องของรถพลิกคว่ำรถหงายท้องเต่าหงายท้องอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องของอาการแบบก๊าซเรือนกระจกไงเราเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงไงปกติปกติรถมันก็จะเดินทางแบบตรงๆใช่ไหมอ่าแต่ทีนี้มันพลิกคว่ำเต่าก็เหมือนกัน เต่าไปพลิกคว่ำหงายท้องอย่างเงี้ยอ่ามันก็เรียกว่าไม่ไม่ปกติแหละ และช่วงนั้นนะมันจะเกี่ยวกับเรื่องของก๊าซเรือนกระจกเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอ่าอย่างเงี้ยนะคะอ่ะบางคนก็ฝันเห็นหน่อไม้อ่าหน่อไม้ก็คือหน่อเนื้อนาบุญโคกหนองนาโมเดลอ่าเห็นไหมเห็นไหมมันจะเรื่องของการ สืบสานรักษาต่อยอดวันที่สี่พฤษภาคมสองพัน ห้าร้อยหกสิบสอง มันจะเกี่ยวกับโคกหนองนาโมเดลเนาะแล้วบางคนก็เห็นฟันเห็นยิ้มเห็นฟันอย่างเงี้ยนะคะเห็นง่อมโทอ่าง่อมโทเนี่ยเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ ดร.แต๋วฝันเห็นง่อมโทไงที่บอกว่าง่อมโทเปิดประตูบ้านออกมาแล้วดร.แต๋วบอกว่าง่อมโทออกมาทำอะไรเหรอง่อมโทก็ได้แต่ยิ้มนะแล้วก็ปิดประตูลั่นดานไปนะ <laughs> แล้วทีนี้ดร.แต๋ว ง่อมโทเขาตายอายุเก้าสิบเจ็ดไงดร.แต๋วก็เลยไปแปลความว่าเอาเจ็ดหนึ่งเก้า เก้าหนึ่งเจ็ดนะแล้วทีนี้ก็ไปเปิดบัตรประชาชนของ เป็นเป็นภาพถ่ายอะภาพถ่ายเราคลิกข้อมูลปุ๊บก็จะมีเลขหนึ่งเจ็ดเก้าอันจะเขียนของง่อมโทก่อน นี่เลขถ้าเราคลิกบัตรงอกของง่อมโทนะบัตรรูปภาพนะก็จะเป็นเลขหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งเก้างวดนั้นหวยก็จะออกเก้าหนึ่งเก้าไงไอ้ที่หวยออกเก้าหนึ่งเก้าแต่ก็แต่ก็ถูกอีกเป็น เจ็ดแสนอ่ะถูกถูกเจ็ดแสนนะไอ้เก้าหนึ่งเก้านะถูกเจ็ดแสนอ่ะ แล้วทีนี้ที่ฝันอ่ามีมีการเนี่ยเยเนาะฝันเห็นพยูนอ่ะไม่ใช่เห็นพยูนเห็น ขี้เหม็นเยเนาะขี้เหม็นขี้ติดตูดก็เกี่ยวกับยางพาราเกี่ยวกับพยูนอ่าเห็นไหมก็คือในงวดนั้นนะมันจะเป็น ฝันนะมันมันจะบอกเราอ่าแล้วหวยก็ออกหกห้าแปดหกสี่สองออกศูนย์เก้าหกสี่สองนี่ถูกหนึ่งล้านแล้วก็ศูนย์เก้าเนี่ย ปีเกิดดร.แต๋วอือหือ งวดนั้นไม่ได้ซื้อศูนย์เก้าน่าจะซื้อหนึ่งเจ็ด อ่าแล้วที่ไอ้แล้วที่แปลความฝันนะเรื่องของการ์ดเรือนกระจกก็เป็นเพราะว่าอย่างเมื่อกี้ไงที่เต่าหงายท้องรถหงายท้องอ่ามันก็เหมือนแบบวันนั้นนะมันเป็นข้าราชการวันข้าราชการพลเรือนไงมันมีคำว่าการ์ดมันมีคำว่าเรือนมันมีคำว่ากระจกการ์ดเรือนกระจกอ่านะ ก็มาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะอ่าเป็นวันอภิเษกสมรสนะคะวันที่หนึ่งพฤษภาคม วันที่หนึ่งพฤษภาคมเป็นวันอภิเษกสมรสของรัชกาลที่สิบนะคะ หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองเนี่ยเห็นไหมจะมีวันแห่งความรักก็เลยหวยก็เลยออกหกสี่สอง ตรงตรง แล้ววันที่หนึ่งเมษาเป็นวันข้าราชการพลเรือนเพราะว่าเราดูจากคำว่าเรือนนะอ่ะหนึ่งสี่เห็นไหมหนึ่งสี่ ระเบียบข้าราชการพลเรือนฉบับแรกวันที่หนึ่งเมษายนสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเห็นไหมอ่าเห็นไหมเห็นไหม คือตอนแรกตอนตรงเนี้ยตรงเนี้ยเขียนผิด ตรงเนี้ยจะต้องเป็นตรงเนี้ยตรงนี้เป็นเลขหนึ่งนะตอนแรกเขียนเป็นเลขสองอันนี้ก็เป็นเลขสิบเจ็ดถูกต้องละ แล้วก็มีการจัดงานจัดงานครั้งแรกของข้าราชการพลเรือนก็คือพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงชื่อเปลี่ยนแปลงชื่อนะมาพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหกมันก็เลยหวยออกหกสี่สองมันก็ถูกต้องแล้วเนาะอืม ก็มาเรื่อยๆเนี่ยมันก็ก็ใช้เลขของเก่าแล้วก็จะเป็นเรื่องของพระมหากษัตริย์นักบินนะคะพระมหากษัตริย์นักบินก็คือรัชกาลที่สิบแล้วพระองค์ก็ทรงพร้อมรบแล้วก็ฝึกครบนะคะครบ หนึ่งพัน ชั่วโมงเมื่อวันที่สิบเจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยสามสิบ สอง เนี่ยเนี่ยอ่าแล้วพระองค์ก็เป็นครูครูการบินนะคะครูการบิน ครบ หนึ่งพัน ชั่วโมงนะคะหนึ่งวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อย สามสิบสอง คือ เราอยากให้เลข สิบเจ็ด ออกตั้งแต่เดือนพฤษภาแล้วแหละแต่มาออกเอาเดือนกรกฎาก็ถูกต้องแล้วไม่เป็นไร ฝันของปู่ขอนแก่นที่มีคนเอาหอยขมมาถวายสองตะกร้าอ่าหวยก็ออกที่เราเคยแปลความฝันไว้ว่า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  ว่าอ่าเกี่ยวกับการจักสานการแรงงานการบ้านเรือนเห็นไหมก็คือเลขเดิมก็คือเลขสิบเจ็ดแล้วก็สี่หกสองตอนนั้นนะอ่าสี่หกสองอ่าเหรียญกระสาบนะเพราะว่า ปู่ขอนแก่นก็บอกว่าฝันว่าได้เลขว่าได้เหรียญห้าอ่าเหรียญห้าเหรียญเก้าอะไรของหลวงปู่เนาะอ่าเหรียญหนึ่งบาทเหรียญหนึ่งบาทแล้วปรากฏว่าพอไปดูอ่าสืบค้นปุ๊บอ่าหนึ่งบาทนั่นก็คือคศหนึ่งเก้าหกสองแล้วก็ออกใช้วันที่สี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าอ่าเหรียญนั้นนะคะเหรียญกระสาบนะคะก็เลยได้สี่หกสองเวลาเราซื้อหวยเนี่ยเราก็จะซื้อครบเลยนะสี่หกสอง หกสองสี่ สี่หกสองคือครบหกหางนะคะหกหางเราก็เลยถูก ถูกเยอะนะคะแบบนั้นนะถูกเยอะถ้า ถ้าซื้อน้อยอ่ะซื้อไม่ถูกนะคะเราต้องซื้อให้ครบนะคะ เหรียญต่างๆนะคะเหรียญต่างๆเราเคย ทบทวนวรรณกรรมมาเรียบร้อยแล้ว ครบหมดทุกอย่างเลยนะคะ หวยก็ไปออก งวดนั้นก็หวยออกหกสี่สองนะคะออกหกสี่สอง ข้างล่างออกศูนย์เก้า ก็ถูกไปแล้วนะคะแล้วก็อ่าเราก็มาถึงเรื่องเลขสิบเจ็ดยังไม่ออกก็เลยมาออกเดือนกรกฎา ฝันของผู้จัดการเอกที่บอกว่าเขียนเช็คเด้งอ่ามีการเขียนเช็คเด้งก็ เช็คก็คือการ์ดเรือนกระจกอ่าเรือนกระจกนะ เกี่ยวกับแรงงาน อันนี้เป็นความฝันที่ไปย้อนดูได้เพราะว่าจะเกี่ยวกับวันแรงงาน ก็แปลความฝันไว้เรียบร้อย เช็คเด้งคือเช็คสปริงอ่าเช็คสปริงก็คือเช็คสเปียร์ เราต้องจินตนาการเนาะอ่าจินตนาการเช็คเด้งเช็ค เช็คสเปียร์เช็คสปริงอ่ากวีนิพนธ์นะคะอ่าสองล้านเรื่องเกิดวันที่ยี่สิบหกเมษายนอ่าอายุห้าสิบเอ็ด และแปลความไว้ว่าจะต้องเป็นสี่หกสองแล้วก็สิบเจ็ดอ่าฝันของเนียงอ่าเนียงก็ฝันนะคะฝันว่าขับรถไปชน ชนบ้านอ่ะถ้าตอนนั้นน่ะจะเป็นเกี่ยวกับวันข้าราชการพลเรือนไงบ้านก็คือเรือนนะคะแต่ถ้าถัดมาก็ต้องแปลอีกอย่างหนึ่งอย่างเช่นรถก็คือมีแรงม้าแรงม้านะแรงม้าก็คือสนามม้านางเลิ้งไงแล้วเรือนชนเรือนก็คือถ้าม้าก็คือเลขเจ็ดอ่าม้าก็คือเลขเจ็ด อ่าก็ถูกต้องก็ถูกต้องเลยนะคะนี่ วันข้าราชการพลเรือนนะคะหนึ่งเมษายนสองสี่เจ็ดหนึ่งนะคะเนี่ยหวยออกตรงนี้นี่แหละค่ะ การ์ดเรือนกระจกนะคะอ่า เกี่ยวกับบ้านเรือนนะคะอ่าที่อ๋อที่คนบอกว่าไปบ้านเก่าเรือนเก่านะคะบ้านเก่าเรือนเก่าก็คือข้าราชการพลเรือนสองสี่เจ็ดหนึ่งที่หวยออก อ่าเคยมีการแปลความไว้ว่ากฎกระทรวงฉบับที่ ยี่สิบเอ็ด พอศอสองพันห้าร้อยห้าสิบ นะคะ จะเกี่ยวกับปริมาณแอลกอฮอล์นะคะเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเนียงขับรถไปแล้วไปชนบ้านอ่าไปชนบ้านนะคะก็จะเกี่ยวกับกฎกระทรวงฉบับที่ ยี่สิบเอ็ด อืมเขาบอกว่า เขาบอกว่าอ่าปัดนี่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 วันตำรวจวันตำรวจอืมเหมือนเดิมอ่าที่ตอนฝันว่า ยกบ้านขึ้นให้สูงขึ้นนะคะเขาไม่ใช่เขาไม่ได้ฝันคำว่ายกบ้านให้สูงขึ้นนะเขาฝันบอกว่าไปเล่นน้ำไปเล่นน้ำแล้วปลาปลากระดี่เนี่ยมันเข้ามาอยู่ในกระเป๋ากางเกง อันนั้นคือสัญลักษณ์ของเขาคือเขาบอกว่าไปเล่นน้ำแล้วปลากระดี่เนี่ยมันเข้ามาอยู่ในกระเป๋ากางเกง เราก็เลยต้องแปลความแบบนี้ว่าเออจะเกี่ยวกับบ้านยกให้สูงขึ้นเขาเรียกว่ากระดี่กระดี่ก็คือยกขึ้นให้สูงขึ้นนี่เลยนะวันข้าราชการพลเรือน อ่าตอนนั้นก็ตอนนั้นก็คือมีผ้าไงเขาเรียกว่ากางเกงนะมีปลากระดี่เข้าผ้าก็คือเจ้าฟ้าหญิงเจ้าฟ้าหญิงวรรณวลีนะคะเนี่ยวรรณวลีนะคะ นี่เลยเขาบอกว่า ความฝันนั้นเขาบอกว่า ฝันของแม่หยัดแม่หยัดบอกว่าเห็นกล้วยนะคะมีกล้วย กล้วยเนี่ยออกลูกนะอ่ามีมีมีปลีนะคะมีปลีมีกล้วยนะคะมีกล้วย ฝันเห็นกล้วยออกลูกนะคะเพราะว่ากล้วยอันนั้นสวยมากสวยมากพอกล้วยออกลูกอย่างเงี้ยพอสวยมากปุ๊บมันก็ต้องใช้จินตนาการและกล้วยสวยมากมันก็ต้องเป็นกล้วยสีน่านใช่ไหมคะกล้วยสีน่านก็คือนั่นแหละค่ะอ่า เจ้าคุณพระสินีนาถนะคะเจ้าคุณพระสินีนาถแล้วก็เนี่ยหวยก็มาออกตามหลังเลยนะคะเห็นไหมคะเนี่ยจริงๆ อันนี้ฝันของพี่สาวเบ่าหน่องนะคะ ก็คือเห็น คืออยู่ในอยู่ในเรือนนะ อยู่ในเรือนแล้วเรือนนั้นมีกระจกไง พอเรือนนั้นมีกระจกก็มีคนมาเรียกนะ มีคนมาเรียก แล้วมีคนเขียนเลขให้นะคะ ที่มือที่มือนะคะ แต่เขียนข้างนอกนะ เขียนข้างนอกแต่ไปติดเอาในมือก็คือเลขหกกับเลขเก้า ดร.แต๋วแปลความว่าการ์ดเรือนกระจก เพราะว่าในเรือนนั้นนะมันมีกระจกไง แล้วหวยก็ออกไปแล้วหกสี่สองข้างล่างศูนย์เก้า แล้วที่บ่าวหน่องฝันเกี่ยวกับต้นโพเห็นต้นโพของตัวเองนะคะ แล้วก็มีงูงูมารัดนะคะอืมงูมารัดก็คือผูกพันวันครอบครัว คือแล้วก็ไอ้ต้นต้นโพนะเป็นต้นบอนไซอ่าต้นบอนไซนะคะ งูมารัดงูมารัดอ่าต้นโพงูมารัดนะงูสีเขียวด้วยนะ แล้วก็แปลความไว้ในวิชาการเลยนะคะ วิชาการหวยก็ออกตามนั้นแหละหวยออกตามวิชาการนั่นแหละที่แต่ละคนก็บอกว่าหูยหูยดร.แต๋วมาแบบวิชาการอืมก็วิชาการนี่แหละหวยออกหมดเลยอ่ะ ป้าปุ๊ฝันว่าปิงเกาะขาอ่าปิงเกาะขานะคะ จริงๆอ่ะจะต้องเป็นควายนะคะ แต่ควายตัวใหญ่ควายก็เลยไม่อาจจะไปเกาะ ได้อ่าควายเกาะไม่ได้เลยนะคะอืมวันอนุรักษ์ควายไทยนะคะอืม วันที่เจ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเนี่ยครม.เขาประชุมกันนะประชุมกันว่าเออควรจะต้องให้วันอนุรักษ์ควายไทยเนาะอ่ะสิบสี่พฤษภาคมของทุกปีเนาะอืม อ่าอันนี้หอแต๋วแตกหอแต๋วแตกเนี่ยก็จะมีคุณสงวนเขาไม่บอกชื่อนะก็เลยตั้งชื่อว่าคุณสงวนนะเขาฝันว่าเขาไปตึกเก่าร้างนะน่าสะพรึงกลัวนะแล้วก็ไปที่มีคนบอกว่าชั้นสามเนี่ยเป็น ชั้นสามเนี่ยน่าสะพรึงกลัวนะเป็นห้องที่ปิดตายไว้อ่าปิดตายแล้วเขาก็อยากจะพิสูจน์นะว่ามันมีอะไรนะไอ้ห้องที่ชั้นสามเนี่ยเขาก็เลยขึ้นไปปรากฏว่าไปเจอเอาผีกระสือ ผีกระสือเนาะอ่าไปถือผีกระสือสามตัวนะคะออกหากินผีกระสืออ่าผีกระสือก็หมายความว่าอย่างนี้นะคะตอนแรกอันนี้ความฝันของตั้งแต่แปลไว้นะว่าเป็นหอแต๋วแตก เพราะว่าเขาไม่ได้พูดว่าอะไรก็ตั้งชื่อหอเลยนะคะอ่าตั้งชื่อหอ หอแต๋วแตกแล้วตอนนั้นมันเป็นเรื่องของแรงงานไงส่วนใหญ่แล้วแรงงานก็จะเกี่ยวกับผีผีน้อยผีอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นวันแรงงานก็เกี่ยวกับสหสหภาพแรงงานเราเรียกร้องให้มีการ จ่ายแรงงานอ่าจ่ายค่าจ้างให้สูงขึ้นประมาณนี้นะคะอ่าหนึ่งพฤษภานะคะก็มีการเรียกร้องการทำงานนะฉันอยากจะทำงานแปดชั่วโมงพักผ่อนแปดชั่วโมงแล้วก็ศึกษาหาความรู้แปดชั่วโมงอ่าประเทศไทยก็ เพิ่งจะได้ค่าหยุดอ่ะค่าค่าแรงงานแล้วก็ได้วันหยุดเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนี่เองนะคะเกี่ยวกับแรงงานไอ้ตัวผีกระสือเนี่ยสื่อถึงแรงงานไงผีน้อยอย่างเงี้ย แล้วกระสือกระสือสามสาวนะคะเรียกว่าสมุดหนังสือปากกาอ่าสมุดหนังสือปากกานะคะเพราะว่าสามอย่างจะต้องอยู่คู่กันนะคะ ผีตัวแรกก็เป็นผีเสื้อสมุดอันนี้เป็นการจินตนาการของดร.แต๋วนะผีเสื้อสมุดก็คือสมุดหนังสือไงสมุดก็คือสุนทรภู่นะคะอ่าสมุดก็คือสุนทรภู่แล้วพอไอ้ผีหนังสือเนี่ยสมุดปากกาดินสอมันจะต้องคู่กันก็คือรัชกาลที่หกอ่ารัชกาลที่หกก็ก็คือวันประถมศึกษาวันประถมศึกษานะคะแต่ถ้าเดือนกรกฎาเนี่ยจะเป็นวันลูกเสือแห่งชาติอ่าหนึ่งกรกฎานะแล้วผีอีกอันก็คือผีคาบสมุทรก็คือสมุดปากกาดินสอไง ก็คือท่านนายกเปรมติณสูลานนท์นะคะท่านเป็นนายกคนที่สิบหกอ่าหวยก็จะไปออกหวยก็จะไปออกเอา ตอนเนี้ยหวยออกงวดที่สองพฤษภาออกหกสี่สองนะคะแล้วเลขสิบเจ็ดเนี่ยไปออกเอา หนึ่งกรกฎานะคะอ่าเราแปลความฝันไว้หมดแล้วนะคะว่าหวยประมาณไหนนะคะเราแปลความฝันเรามีหลักฐานหมดเลยนะคะเพราะว่าเราเป็นนักวิชาการเราจะต้อง ใช้หลักวิชาการในการมาแปลความฝันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการสอนตัวเองนะคะทบทวนความรู้ของตัวเองนะคะว่าการแปลความฝันจากวิชาการนั้นใช้ได้